Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind.
รามาดาเขาหลักรีสอร์ทพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านจะเป็นประธานทำพิธีเปิดจากกรุงเทพมหานครนะคะ
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอทำการเปิดพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มอย่างเป็นทางการ
We can run away and leave this world behind.
บ้านน้ำเค็มอยู่ตรงไหนในแผนที่ไหนชี้สิ เด็กๆอ๋ออยู่ตรงนี้เหรอคะ อนุสรณ์สถานสึนามิเรือตรวจการหมายเลข 813 สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงพาเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไปเที่ยวแบบนั่งเครื่องไปต่างจังหวัดกันบ้างนะคะ เป็นการเดินทางโดยเครื่องบินในรอบเกือบ2 ปีเลยค่ะ ตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด -19 หนิงก็ไม่ได้เดินทางแบบขึ้นเครื่องบินเลยนะคะ แต่ว่าจะใช้วิธีขับรถเที่ยวอย่างที่ทุกท่านได้เห็นกันในคลิปอื่นๆก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยมีงานค่ะ มีงานที่จะต้องไปเป็นพิธีกรที่จังหวัดพังงาขับรถไม่ไหวแน่นะคะ ก็เลยต้องเดินทางโดยเครื่องบินแล้วล่ะ ในรอบเกือบ 2 ปีอย่างที่บอกนะคะ ดังนั้นสิ่งที่จะต้องเตรียมตัวในการเดินทางโดยสารเครื่องบินในประเทศ เรื่องเกี่ยวกับโควิด ก็คือว่าเราก็จะต้องฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยโดยที่อย่าลืมมีหลักฐานมาแสดงตอนเช็คอินด้วยนะคะ เขาไม่จำเป็นที่จะต้องปริ้นออกมาเป็นกระดาษนะคะ ก็แค่ยื่นโทรศัพท์ให้ที่เรามีหลักฐานเก็บไว้ในโทรศัพท์ก็สามารถที่จะเช็คอินได้นะคะ แต่ว่าโดยหลักๆก็คือต้องฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 อย่างน้อย 2 เข็มขึ้นไป ก็สามารถเช็คอินได้แล้วนะคะ เที่ยวนี้หนิงเดินทางโดย Air Asia นะคะ ก็มาขึ้นที่ดอนเมือง แล้วก็จะไปลงปลายทางที่ภูเก็ต จากนั้นก็เช่ารถที่ปลายทางเอาไว้เรียบร้อยแล้วจะขับไปพังงานะคะ เดี๋ยวตามกันไปนะคะว่าทริปหนิงพาเที่ยวทริปนี้จะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าทั้งทำงานด้วยทั้งเที่ยวด้วยตามกันไปเลยค่ะ ใครมาที่สนามบินดอนเมืองช่วงนี้ก็จะเห็นนิทรรศการเกี่ยวกับการบินด้วยนะคะ นิทรรศการประวัติความเป็นมาเรื่องการบินอากาศยานเรื่องของท่าอากาศยานในประเทศไทยนะคะ ก็น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการบินค่ะ และตอนนี้หนิงก็มาถึงสนามบินภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงจากเครื่องมาก็มารอรับกระเป๋าสัมภาระนิดนึงค่ะ
After her, there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me.
รับกระเป๋าเสร็จแล้วก็มารับรถต่อนะคะ เพราะว่าจองรถเอาไว้ขับเองค่ะ เพราะว่าจะต้องขับจากภูเก็ตไปพังงานะคะ
Her touching me, 'cause she got a bad little waist, and we
นี้ก็ได้รถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่เราจองไว้มาถึงก็ทำเรื่องของเอกสาร ต้องยื่นบัตรเครดิต บัตรประชาชน แล้วก็ใบขับขี่นะคะ เขาก็ทำเรื่องเอกสาร แล้วก็รูดบัตรเป็นวงเงินแบบให้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายเอาไว้ แล้วก็ค่อยคืนทีหลังหลังจากที่เราส่งรถแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเช่ารถทั้งหมดจริงๆคือ 3 วัน แต่มันไม่ครบ 24 ชั่วโมงของแต่ละวันนะคะ เพราะว่าหนิงมาถึงวันแรกเนี่ยก็คือเกือบจะเย็นแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็คิดเป็น 24 ชั่วโมงเป็น 1 วัน ก็สมน้ำสมเนื้อสมเหตุสมผลนะคะ แล้วก็พอทำเรื่องเอกสารเสร็จก็ออกมาตรงจุดที่จอดรถค่ะ ก็มีเจ้าหน้าที่เช็ครถให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้อยู่ในรถเรียบร้อยแล้ว พร้อมออกเดินทางกันค่ะหนิงพาเที่ยว ตอนนี้คือจะขับจากภูเก็ตไปที่พังงาก่อนเป็นอันดับแรก โดยที่จะไปที่จุด ที่จะจัดงาน ซึ่งพรุ่งนี้หนิงเป็นพิธีกรนะคะ ใน พิธีเปิดพิพิธภัณฑ์สึนามิ ที่บ้านน้ำเค็มจังหวัดพังงานะคะ ตะกั่วป่านะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือมุ่งหน้าจากสนามบินภูเก็ตไปที่ตะกั่วป่ากันเลยค่ะ ตามไปเลยค่ะ
Pleasure and the pain, your secrets to my grave. 'Cause you are the only one. 'Cause you are the only one. The only one. 'Cause you are the only one. The only one.
ในที่สุดก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วมาดูห้องพักกันค่ะ ใช้เวลาตัดสินใจอยู่นานทีเดียวนะคะ ก็ search ดูในเน็ต ดูตามเพจต่างๆ แล้วก็ดูตามรีวิวต่างๆนะคะ ก็เลือกได้ที่นี่ค่ะ รามาดาเขาหลักรีสอร์ทนะคะ เป็นที่พักที่เพิ่งมาครั้งแรกครั้งนี้เลยค่ะ แต่มาถึงเปิดห้องเข้ามาก็ถูกใจเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆห้องนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องว่ามีอะไรบ้างกันค่ะ ว้าว ห้องกว้างขวางโอ่โถงสะดวกสบายมากเลยค่ะ ตกแต่งอย่างสวยงามเลย เปิดประตูออกไปก็จะมีระเบียงนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ชมวิว มันเป็นวิลล่าที่อยู่ติดหาดเลยค่ะ เห็นพระจันทร์เสี้ยวอยู่ไกลๆนะคะ เอาไว้ชมวิวได้ แต่วันนี้มาถึงดึกไปหน่อย จริงๆ ถ้ามาเย็นๆโพล้เพล้ก็คงจะได้ชม พระอาทิตย์ตกดินนะคะ วันนี้ไม่เป็นไรค่ะ มองจากมุมระเบียงเข้ามานะคะ มาดูเตียงนอนกัน สวยมากเลยค่ะ ตกแต่งไว้ด้วย Welcome to Ramada เขาหลัก จากบริเวณเตียงนอนไปดูส่วนอื่นๆกันบ้างนะคะ และนี่ก็คือ อ่างล้างหน้าค่ะ อ่างล้างหน้ามี2ชุดเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามา2คนอยากจะใช้งาน2ซิงค์พร้อมๆกันก็ไม่ต้องรอกัน มีอ่างให้แช่ด้วย ห้องอาบน้ำกับห้องสุขาคนละฝั่งกันนะคะ แยกเป็นสัดเป็นส่วน ตู้เสื้อผ้าใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็เขาทำขึ้นมาเป็นตู้สูงจรดเพดานเลยนะคะ คือจาก เพดานถึงพื้นแบบนี้เลย เปิดตู้มาด้านหนึ่งก็จะเป็นชั้นวางของ จุๆเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำดื่ม ชากาแฟ ตู้เซฟ ตู้เย็น เครื่องชั่งน้ำหนักด้วย
ไมโครเดียมเช็คครับ ไมโครเดียมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศในวันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ บรรยากาศตอนเช้าที่พิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ยังคงอยู่ในช่วงของการซักซ้อมพิธีเปิดนะคะ พิธีเปิดพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็ม ประธานในพิธีวันนี้ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านจะเป็นประธานทำพิธีเปิดจากกรุงเทพมหานครนะคะ จากจุดที่จัดงานก็คือที่ทำเนียบรัฐบาล โดยที่ในพื้นที่ก็จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม คุณอิทธิพลคุณปลื้มนะคะ แล้วก็มีปลัดกระทรวงวัฒนธรรม คุณยุพาทวีวัฒนกิจบวร แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาหัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงเจ้าของพื้นที่อย่างโรงเรียนบ้านน้ำเค็มนะคะ ก็มีครูอาจารย์นักเรียนมารวมไปถึงตัวแทนชุมชนต่างๆในพื้นที่ก็มาร่วมแสดงความยินดีเป็นสักขีพยานในพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มกันอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวนะคะ รอคอยกันมาเกือบ 20 ปีนะคะ กว่าการดำเนินการโครงการสำคัญนี้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ แล้วก็พร้อมที่จะเปิดให้บริการสำหรับประชาชนแล้ว ที่นี่ก็จะกลายเป็นศูนย์รวมเรื่องราว ประวัติศาสตร์ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่เราไม่อยากจะเผชิญนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์พิบัติภัยสึนามิถล่มฝั่งอันดามันของประเทศไทยเมื่อปี 2547 พวกเราก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆ มากมาย ท่ามกลางความโศกเศร้าความสูญเสีย แต่วันนี้มารวมกันที่นี่เพื่อเปิดพิพิธภัณฑ์ก็เพื่อจะเป็นร่องรอย และเป็นบทเรียนของคนไทย รวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่างๆ ก็สามารถมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์นี้ได้นะคะ ในนี้ก็จะมีการจัดแสดงนิทรรศการต่างๆ มากมาย มีทั้งรูปแบบที่เป็นมัลติมีเดีย แล้วก็จัดแสดงสิ่งของ อย่างเช่น เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามีอะไรสำคัญเป็นสัญลักษณ์ซึ่งต่อไปใครที่มาที่พิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มก็จะต้องได้เห็นสิ่งเหล่านี้จากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ
เช็คสวัสดีครับ เช็คทดสอบทดสอบ เช็คสวัสดีครับ
นี่ก็คือบรรยากาศหนิงพาเที่ยวในพื้นที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา วันนี้หนิงเองก็เตรียมตัวเป็นพิธีกรในพื้นที่ด้วยนะคะจะมีการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
ทดสอบวัน 1 4 3 สวัสดีครับ
หรือว่าช่อง 11 NBT ช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกานะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบก่อนที่จะมีการถ่ายทอดสด และมีการทำพิธีเปิดกันจริง
เช็ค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 
ๆเป็นการทำพิธีเปิดร่วม อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีและทางพังงานะคะ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ พามาชมพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มกันแล้วนะคะ ต้องมาพูดคุยเพื่อขอความรู้และข้อมูล ที่จะเป็นประโยชน์กับพวกเราในการรู้จักพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ ดิฉันอยู่กับดรพรธรรมธรรมวิมลผู้อำนวยการกลุ่มภูมิสถาปัตยกรรมสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากรค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ
งานสำคัญต้องเจอกับ อาจารย์
<chuckles> ครับ
ได้รับผิดชอบหลายต่อหลายเรื่อง ซึ่งเป็นเรื่องราวของแผ่นดินเลยนะคะอาจารย์
ครับ
โครงการนี้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยจริงมันกี่ปีแล้วเนี่ยกว่าจะตั้งแต่ออกแบบจนกระทั่งถึงวันนี้
ถ้านับตั้งแต่เหตุการณ์นะครับถึงตอนนี้นะ18 ปีครับ
ค่ะ
18 ปีนะครับก็คือเบื้องต้นเนี่ยหลังจากเหตุการณ์เนี่ยนะครับทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเราได้ซื้อเรือสองลำนะครับที่เห็นเรือที่ประสบภัยนะครับถูกมาเกยตื้นในพื้นที่ใกล้ๆแห่งนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการออกแบบนะครับเอาเรือสองลำเนี่ยมาไว้ในพื้นที่ตอนแรกจะอยู่ในพื้นที่เดิมนะครับแต่
อ๋อ นี่นะคะ
ประสบปัญหาว่ามันไม่สามารถจะได้พื้นที่ที่เรือไปเกยตื้นได้ ทางอบตก็เลยได้ซื้อพื้นที่แห่งนี้นะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเรือสีฟ้านี่เคยอยู่บนบ้านถัดไปเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ
นะครับไม่ไกลจากนี้สัก
เรียกว่าอยู่ในรัศมีนี่แหละ
10 เมตร ส่วนเรือสีส้มนี่มาอีกประมาณสัก30-40 เมตรนะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับ คราวนี้ใน
ก็เรียกว่ายังไงคะต้องยกมาแล้วก็เลื่อนมาไว้จุดนี้
ครับ ใช่ คือแนวความคิดในการออกแบบนำเสนอเรือสองลำเนี่ยเป็นพระเอกนะครับก็คือเป็นวัตถุพยานของเหตุการณ์ที่เกิดสึนามิวันที่
อ๋อ
26 ธันวาคมนะครับ เราเคลื่อนย้ายเรือมาโดยที่ ยังคงรักษา ลักษณะของการเข้ามาเกยตื้นอยู่นะครับ
หมายความว่าเอียงยังไงตะแคงยังไงก็ต้องให้รูปทรงเป็นแบบนั้น
ใช่ หรือทิศทางที่น้ำพัดมายังไงก็จะเห็นว่าน้ำพัดเข้ามาข้างในเห็นไหมครับ
อ๋อ
direction ของเรือจะไปทางนี้นะครับ
รัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรมดำเนินการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อรวบรวมเก็บข้อมูลหลักฐานทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเหตุการณ์ธรณีพิบัติภัยสึนามิที่ในประเทศไทยซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2547
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอทำการเปิดพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มอย่างเป็นทางการและขอให้การดำเนินการต่างๆสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ต่อไปขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
5 4 3 2 1 เชิญค่ะ และนี่ก็คือพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มอย่างเป็นทางการค่ะ
ตอนนี้หนิงก็พาเข้ามาภายในอาคารพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มแล้วนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะพาเข้าไปดูนะคะว่าข้างในเขาจัดนิทรรศการอะไรให้เราเรียนรู้บ้างค่ะตามมาเลยค่ะ ในห้องนี้ก็มีการจัดฉายสารคดีเรื่องของอนุสรณ์สถานสึนามิบ้านน้ำเค็มนะคะแล้วก็ย้อนเล่าเรื่องราวแห่งการเรียนรู้ช่วงที่เราเกิดธรณีพิบัติภัยสึนามิเมื่อปี 2547 นะคะแล้วก็กว่าจะมาถึงวันนี้ที่เรามีพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มแห่งนี้ค่ะ ตรงโถงนี้เขาก็ทำเหมือนเป็นจุดปักหมุดเหมือนจุดที่เกิดเหตุเอาไว้นะคะ บ้านน้ำเค็มอยู่ตรงไหนในแผนที่ไหนชี้สิ เด็กๆอ๋ออยู่ตรงนี้เหรอคะอ๋อ อันนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้ที่ทำให้เด็กๆรู้ว่าคลื่นสึนามิมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะเขาก็
จะใช้แรงตรงนี้เพื่อให้รู้ว่าน้ำมันมาแรงขนาดไหนนะคะ มุมนี้แสดงให้เห็นถึงการเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวหลังจากเกิดเหตุสึนามิของชาวบ้านน้ำเค็มนะคะ เพราะว่าเขาจะมีถุงวิเศษพร้อมเมื่อมีภัยนั่นหมายความว่าคนน้ำเค็มเขาตกลงกันว่าทุกๆบ้านเนี่ยจะต้องมีถุง อย่างน้อยสักใบหนึ่งค่ะ รวบรวมเอกสารสำคัญทางราชการเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นสูติบัตรสำเนาทะเบียนบ้านใบทะเบียนสมรสนะคะใบ จดทะเบียนรถคู่มือทะเบียนรถอะไรต่างๆนะคะ เอกสารสำคัญเนี่ยให้เก็บไว้ในถุงวิเศษในนี้ เวลาที่เกิดภัยพิบัติภัยธรรมชาติอะไรแล้วจะต้องอพยพอย่างรวดเร็วเนี่ยนะคะ ก็จะได้มีถุงนี้ เรียกว่าเอาเอกสารสำคัญติดตัวไปได้แบบครบถ้วนนั่นเองค่ะ นอกจากถุงวิเศษสำหรับรวบรวมเอกสารสำคัญเวลาอพยพแล้ว ยังมีถุงยังชีพอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่จะสามารถยังชีพได้อย่างน้อย 3 วันเมื่อเกิดภัยพิบัตินะคะ ในถุงยังชีพเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์สารพัดประโยชน์ อย่างเช่นเสื้อกันฝนนะคะ ซึ่งนอกจากจะกันฝนแล้วก็สามารถเป็นที่รองนอนก็ได้ ใส่เป็นถุงใส่อาหารก็ได้นะคะ ฟอยล์ห่ออาหารพับเป็นกระทะ แล้วก็ตั้งไฟต้มน้ำได้ด้วย นอกจากนั้นก็มีถุงพลาสติกแบบมีซิป กันน้ำใส่ไฟแช็กไม้ขีดอาหารน้ำแล้วก็โทรศัพท์มือถือ คนบ้านน้ำเค็มเขาหลังจากมีประสบการณ์จากสึนามิแล้วนะคะ ก็มีข้อตกลงกันว่าภายในครอบครัวเนี่ยระหว่างมีภัยไม่ต้องวิ่งหากัน ให้ทุกคนนัดแนะกันว่าจะไปเจอกันตรงไหน เป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับทุกๆคน กระเป๋าวิเศษใส่ของจำเป็น แล้วก็ถุงยังชีพก็สามารถจะต้องยังชีพได้ 3 วันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่ก็คือหนึ่งในเรื่องราวของการเรียนรู้ของคนบ้านน้ำเค็ม แล้วก็มีการจัดแสดงไว้ให้พวกเราได้มาเห็นได้มาเรียนรู้กันต่อในพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มแห่งนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งคนที่มาพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มก็คงอยากเห็นทัศนียภาพโดยรวมของบ้านน้ำเค็มนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหอชมทัศนียภาพนะคะ ก็สามารถที่จะขึ้นไปชมวิวบนจุดที่สูงที่สุดของหอนี้ได้เลยค่ะ
หลังจากตามหนิงพาเที่ยวไปที่พิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา คือหนิงไปทำงานเป็นพิธีกรแล้วก็นำชมพิพิธภัณฑ์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใกล้กับที่พักหนิงสามารถมาเยี่ยมชมที่นี่ได้อีกแห่งหนึ่ง เป็นอนุสรณ์สถานสึนามิเรือตรวจการหมายเลข 813 หรือว่าชื่อจริงๆก็คือบุเรศพดุงกิจ ที่นี่ก็เป็นอนุสรณ์สถานสึนามิที่สำคัญเช่นเดียวกัน เรือตรวจการลำนี้นะคะ เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 ก็เป็นหนึ่งในร่องรอยของการถูกคลื่นยักษ์สึนามิถาโถมแล้วก็ซัดเข้ามา เรือนี้ถูกซัดเข้ามาจากทะเลนะคะ แล้วก็ขึ้นมาเกยอยู่บนเขา ที่บริเวณตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสูง แล้วก็อยู่ห่างจากทะเลประมาณ 2 กิโลเมตร เรือตรวจการลำนี้ก็ถูกซัดมาเกยตื้นแบบนี้ ทางการเขาก็เลยอนุรักษ์เอาไว้แบบนี้ เพื่อให้เป็นอนุสรณ์สถานสึนามิอีกแห่งหนึ่งนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมาที่บริเวณเขาหลักนะคะ ก็คือที่บ้านบางเนียงอำเภอเขาหลัก จังหวัดพังงา ก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมอนุสรณ์สถานสึนามิที่นี่ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็คือทริปหนิงพาเที่ยวในรอบนี้ที่พามาทำงาน <laughs> แล้วก็เที่ยวไปด้วย พักผ่อนไปด้วยที่จังหวัดพังงานะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะขับรถกลับไปที่สนามบินภูเก็ต เพราะว่าจะขึ้นเครื่องที่ภูเก็ตกลับกรุงเทพนะคะ คืนรถที่เช่ามาที่ภูเก็ต เดี๋ยวตามไปเลยค่ะว่าการเดินทางในช่วงก่อนที่จะเดินทางกลับนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ